สวัสดีครับชายตี วันนี้มาทำอะไรครับ แข่งทักษะ ที่วิทยาลัย เทคโนโลยีพลพิสัยนะครับ ผมก็ได้ทำการแข่งไปแล้วนะครับ มานี้เลย นี่จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเล็กนะครับ ถอดประกอบปั๊ม แล้วก็ถอดประกอบหัวฉีดนะครับ แล้วก็มีงานวัดละเอียดนะครับ นี่ครับงานวัดละเอียด ก็จะมีวัดละเอียดลูกสูบวัด ขาวาล์ว แกนกระเดื่องนะครับ นี่ก็จะเป็นงานเครื่องยนต์เบนซินเล็กนะครับ เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ วิทยาลัยอื่นๆ วิทยาลัยเราเสร็จไปแล้วครับหนึ่งคนตรงนั้น ก็จะเป็นเครื่องยนต์ เบนซินเล็กนะครับ ซินสี่จังหวะ เครื่องสูบน้ำมาแข่งกันห้าวิทยาลัยนะครับ นะครับเครื่องเราเสร็จไปแล้วครับเสร็จคนแรกนะครับเครื่องที่สอง เครื่องนั้นนะครับ ซ้อมทุกวันไม่ติดแล้วครับเครื่องนี้